ตอนนี้อยู่ที่ร้านอะไร
โซชอน
โซชอนเหรอ ชุดนี้มีข้าวผัดกิมจิไก่แล้วก็ไข่ดองซีอิ๊วน้ำ109 บาท อันนี้ข้าว
พริกเกลือ
พริกเกลือ
เอ้ย พริกกระเทียม
พริกกระเทียมเหรอแล้วก็ไข่ดองซีอิ๊ว
ใช่ 99
กับเอส99 บาทอันนี้เท่าไหร่
อันนี้มีไก่ไม่มีกระดูก4ชิ้นกับเฟรนช์ฟรายชีสเบคอน99บาท
อือ คนเริ่มมาแล้ว สาขาเซ็นทรัลบางนา
ชิ
โซลชอน
ไข่ดองอิ๊วอุ้ยไข่แตกแล้ว
ไหนลองชิมสิ
ไข่ก็ไข่แดงดุย
ดองแล้วไข่ดองเป็นไงรสชาติ
ไข่ดองธรรมดาไม่เค็ม
แล้วมันมีรสเค็มบ้างไหม
ไม่มี ไข่ดองเฉยๆคำใหญ่นะ ใหญ่นะ
เป็นไง
อร่อย
ฮะ อ่ะ รีวิววันนี้ด้วย อันนี้เป็นแบบข้าวผัดกิมจิ
ข้าวอร่อย
เออลองกินแบบนี้รีวิวอันนี้รีวิวอันนี้
อันนี้อะไรเล็กๆกิมจิเหรอ
ข้าวผัดกิมจิแล้วก็ไข่ดองซีอิ๊ว
มันเป็นกิมจิสับรองแล้วก็เป็นไก่อ่ะ
เหรอ
อืมคนกินแบบ
เออนี่ข้าวเป็นสีแดงๆไม่ใช่เหรอ
อืมข้าวผัดเหรอ
ใช่เป็นข้าวผัด
อ๋อ ไหนชิมข้าวผัดสิ อืม
อืมอร่อย
เฮ้ยรสเข้มดีมากเลยอะ
อร่อยนะ
เข้มข้นมากอืม
เข้มข้นมากอ่ะอันไหนอร่อยกว่ากัน
ไม่รู้อ่ะชอบพริกอ่ะ ชอบอันนี้อ่ะเพราะมีพริก
ต้องกิน เหรอ อ๋ออันนี้ไม่เอออันไหนอันนี้มีพริก
ชอบกินเผ็ดเผ็ด เนี่ยพริก
อันนี้ไม่มีพริก
ใช่ แล้วก็มีไก่ทอด
นี่ นี่อะไรอ่ะอันนี้กินมันนี้ดีกว่า
เฟรนช์ฟราย เอามือหยิบนะ
เขามีเบคอนใช่ไหม
ใช่ติดมาเต็มเลย
โอ้
แน่นมากอ่ะ
ข้างใน
เธอชิมระวังขาด
เดี๋ยวมันจะขาดแล้ว
เหมือนหน้ามายองเนสเฉยๆ เฉยๆเนาะ
ก็ อร่อยก็แปลกดี
อืม
เป็นแบบ มายองเนสรสอะไรมันออกเปรี้ยวๆหน่อย
มันเป็นบอกเป็นชีส เขาบอกเป็นชีสแต่เราว่ามันเหมือนมาโย
ๆเหรอเป็น mayo spicy mayo อ๋อ spicy mayo
เหมือน เมโย เหรอเป็นเบคอนชีสเหรอ
อืม เหรอ
อืม
เป็นชีสนี่มั้งซอสชีส
ทีนี้ลองไก่บ้างไก่ไม่มีกระดูกหมูชิ้นใหญ่
เฮ้ยนี่ไก่ชิ้นใหญ่เดียว
ใช่สี่ชิ้นเนี่ย ไหนลองชิมอันนี้รสเผ็ด สั่งรสเผ็ดมานะจ๊ะ ไหนลองชิมไก่สิ นี่มีไก่ นมอ่ะ
ไม่น่าเด็กๆชอบกิน มีแต่วัยรุ่นกับเด็กเข้ามานั่งกินไก่ทอด
อร่อยนะรสชาติดี
อ่าฮะ
อืม รสชาติดี
เริ่มมีคน เด็กๆเข้ามาแล้ว
crispy
น่าจะเป็นร้านขวัญใจเด็ก
เอียงกิน
ๆจบการรีวิวแต่เท่านี้ร้าน Seoulchon
อร่อยดีคุ้มค่า